สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel นะคะ พาเพื่อนๆมาเที่ยวชมนะคะ ตลาดสวนจตุจักรวันอังคารนะคะ นี่ค่ะเรามาเจอต้นธรรมรักษานะคะ 320 บาท แต่ว่า ต้นแบบว่าหลายต้นมากเลยนะคะ กระถางหนึ่งมีแบบ 1 2 3 4 5 6 6 7 ต้นเลยนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะไล่ดูไปเรื่อยๆเลยนะคะ วันนี้เรามาตามหา ต้น ดาหรานะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ ก็จะไล่ไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่ค่ะเป็นโป๊ยเซียนนะคะ หูกระจงแคะค่ะเพื่อนๆ ต้นละ 150 บาทนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ โซนนี้ก็จะมีพวก แคนตัสนะคะ อุ้ยอันนี้น่ารักจังเลย 30 บาท 50 บาท โพเจ็ดสี
พวกนี้ไม่มีกลิ่นใช่ไหมคะ ไม่มี
โพเจ็ดสีต้นใหญ่นี่เท่าไหร่คะ
1,100ค่ะพี่ต้นเล็ก150
อันนี้ต้นใหญ่ 1,100 อ๋อ
อันนี้1,100
ค่ะ ต้นเล็กนี่คืออยู่ข้างล่างเหรอคะ
อยู่ข้างล่าง150จ้า
อ๋อ ข้างล่าง 150 นะคะ เพื่อนๆ อันนี้เป็นโพเจ็ดสีนะคะ อุ้ย นี่ค่ะ นี่นะคะ ถ้าเป็นแบบนี้เขาจะมีกลิ่นหอมนะคะ อันนี้ต้นละเท่าไหร่คะ
101ค่ะพี่
100 บาทค่ะ อันนี้ต้นอะไรคะเนี่ย
อันนี้หนูไม่รู้ชื่อปลาไม่ได้ปักป้ายเลย
อ๋อ ไม่ได้ปักป้ายไว้เลยเนาะ ค่ะค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเราเดิน เพราะว่าที่เราดูอะนะคะ โอ้โห ฝั่งนี้สวยมากค่ะเพื่อนๆ ขอพาไปดูนิดนึงนะคะ โห บอนสวยๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ กวักมรกตนะคะ เจ้ากรุงไกรเซอร์ โอ้โห แบบบอนราคาสวยๆ ค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ พญานาคราชนี่ก็สวยมากเลยนะคะ นกกระทาค่ะ กระถางเล็กๆนะคะ 35 บาท 3 ต้นร้อยนะคะ มีอะไรบ้างเอ่ย มีกวนอูนะ อุ๊ย อันนี้สวยจังค่ะ พี่คะ กระถางนี้ กระถางนี้ กระถางเท่าไหร่คะ 4,000 น้องชื่อว่าอะไรคะ ชื่อเขา อ๋อ ไก่ราชาวดี ค่ะ 4,000 บาทนะคะ เพื่อนๆ กระถางใหญ่มากเลยนะ โอ้ อันนั้นช้างเผือกใบบัวนะคะ เดี๋ยวดูช้างเผือกก่อนนะคะ ว่าที่นี่ขายเท่าไหร่นะคะ ตัวเองช้างเผือกใบบัวกระถางไซส์ใหญ่เท่าไหร่จ๊ะ
800
800นะคะเพื่อนๆใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะช้างเผือกใบบัวนี่800ใบใหญ่มากเลย
ร้อยค่ะ
อีเหนาละจ๊ะ
เท่ากันค่ะ
800เหมือนกันนะคะข้างหลังก็จะเป็นส้มจี๊ดนะคะ
เอ้าของปลาตังไป
ค่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะจะให้ดูนะคะบรรยากาศรอบๆนะคะคึกคักมากเลยค่ะต้นไม้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ มีทั้งที่เป็น เขาเรียกว่ามีทั้งที่เป็นเมล็ดพันธุ์ด้วยนะคะเพื่อนๆ ของเราอะค่ะดูไว้บ้างแล้วนะคะ จะมาตามที่ โครงการ 22 นะคะแต่เดี๋ยวแวะตรงนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆโอ้โห ครีบปลาวาฬสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ครีบปลาวาฬด่างกระถางนี้โห400 บาทราคาไม่แพงนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ครีบใหญ่มากเลยนะคะ400 บาทนะคะ ราคาไม่แพงนะคะอันนี้ก็500นะคะกระถางละ500นะคะเพื่อนๆอุ๊ย ชบาเมเปิลกระถางเล็ก25 บาทค่ะเพื่อนๆชบาเมเปิลกระถางเล็กนะคะ25 บาท5กระถางร้อยนะคะ เดี๋ยวเราเดินตามไปเรื่อยๆนะคะ โอ้ฝั่งนู้นก็สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆคิวรถแป๊บหนึ่งนะคะ อุ๊ย อันนี้เรียกว่าต้นอะไรคะ อ๋อค่ะ มันเป็นเหมือนดอกเฟื่องฟ้านะคะแต่ว่าเป็นเฟื่องฟ้าที่แปลกมากเลยอะค่ะ ดอกเขาแปลกมากเลยค่ะสวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆคือดอกเขาเนี่ยค่ะจะเป็นพุ่มแบบนี้เลย แม่ค้าจ๋าเฟื่องฟ้าเท่าไหร่คะ หาแม่ค้าไม่เจอนะคะ หาแม่ค้าไม่เจอนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ จะให้ดูนะคะเนี่ยค่ะดอกสวยมากๆเลยค่ะเป็นเฟื่องฟ้านะคะ นี่มีสีส้มด้วยนะคะ นี่ค่ะน่ารักจริงๆเลย โอ้โห ดูข้างหลังนะคะเพื่อนใบใหญ่มากเลย เขาบอกว่าต้องถามฝั่งนี้ นะคะ เฟื่องฟ้าแม่ค้าอยู่ไหนอะคะเขาบอกอยู่ฝั่งนี้ ร้านเฟื่องฟ้าค่ะ เฟื่องฟ้ากระถางเท่าไหร่อะคะถ้าเป็นแบบนี้
ถ้ามี30 บาท80 บาท
อ๋อแล้วอย่างนี้อะคะ
อย่างนั้น200ตัวนี้100
มันคือเฟื่องฟ้าอะไรอะคะ
เหมือนกันแต่ว่าตัวใหม่ดอกแหลมใบแหลมสาวิตรีเขาเรียกสาวิตรี
อันนี้กระถาง
80
80โหดอกสวยจังเลยเนาะ แล้วถ้าต้นใหญ่นู้นล่ะคะ
ต้นใหญ่400
ต้นใหญ่400ถ้าเป็นแบบนี้กระถางละ
30 บาท
30 บาท อ๋อก็พันเดียวกันเนาะเราก็แค่ไปเลี้ยงนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ
โตตามไซส์กระถาง
พันนี้กับพันนี้คนละพันกันใช่ไหมคะ
คนละพันครับคนละพันตัวนี้ก็เรียกหางกระรอกตัวนี้ไปตัวนี้ตัวใหม่
อันนี้เขาเรียกว่า
หางกระรอก
หางกระรอกอันนี้เรียกว่า
สาวิตรีตัวใหม่ใบแหลม
สาวิตรี
ใช่ครับดอกแหลมใบแหลม
มีแต่สีนี้เหรอคะ
มีสีเดียวอยู่ครับ
เดี๋ยวนะคะอันนี้80ใช่ไหมคะ สวยอะ แล้วก็เดี๋ยวจัดนิดนึงนะคะ สีส้มมีแค่นี้เหรอคะพี่
สองสามมีสามต้น มีสี
อันนี้สีชมพู
ใช่ อันสี
อันนี้เขาไม่ได้เป็นโรคใช่ไหมคะ
ไม่ใช่จะออกสีนี้เดี๋ยวพอที่แก่จะไม่แก่
อ๋อค่ะค่ะ นี่นะคะ อ๋อ แต่นี่ดอกใหญ่หน่อยนะคะอ๋อมี3ต้น แต่สีนู้นสวยมากเลยเนาะ ขอชื่อพันธุ์อีกทีเขาเรียกพันธุ์อะไรนะคะพี่
หางกระรอกครับ
พันธุ์หางกระรอกนะคะ
กระรอก กระรอกสีชมพู
สีส้มอ่ะ <laughs>
มันออกก่อนออกชมพูไอ้ส้มก่อนแล้วมันจะเป็นชมพูเข้มเลยตอนแก่
อ๋อเหรอคะ
เนี่ย
สุดท้ายจะเป็นสีนี้เหรอคะ
คนละตัวกันไอ้ตัวนั้นคือตัวนี้ มีสองสี มีต้นเล็กกับต้นใหญ่
อ๋อ
มีสองสี
อันนี้มีต้นเล็กแค่สีเดียวเหรอคะ
มี
ต้นเดียวเหรอคะ
ต้นเดียวครับ
อืมอือหืออือหือ อันนี้ต้นละ30เนาะ
ครับผม
โอเค ก็แต่น้องต้นนี้ใหญ่ใหญ่กว่าดอกสวยด้วย
8 นิ้วเป็น8 นิ้ว
80เอาต้นใหญ่ไปดีกว่านะคะ แต่ว่า30ก็น่ารักอ่ะ น่ารักจริงๆ แต่80น่ารักกว่าเยอะเลยค่ะดอกตึมเลยนะคะ เอาต้น80นะคะแล้วก็ อันนี้ต้นละ100
ใช่ครับ
อันนี้200
ครับผม
ชบาเมเปิลนั้นเท่าไหร่คะ
50 บาท
50 บาท
สีนี้ไหมครับ
อ่าเดี๋ยวนะคะ เอาต้นนี้ค่ะ อ๋อ อันนี้เขาไม่ได้เป็นโรคใช่ไหมคะ
ไม่ครับเป็น
เป็นสีของเขา
ลักษณะ ลักษณะของเขาเอง
อ่ะเอานี่อีกอันค่ะ อันไหนสวยกว่ากันนะพี่สองอันเนี้ย
ได้ครับได้ทั้งคู่อันนี้ตอใหญ่หน่อยอันนี้มันจะตอเล็ก เดี๋ยวก็แตกครับแตกเหมือนกัน
อ๋อค่ะค่ะโอเค
บอกตรงสวย
อันนี้ก็สวย แต่เราเอาอันใหญ่ไปแล้ว
อันใหญ่จะมือหน่อย
ค่ะ ทั้งหมดเท่าไหร่คะพี่
60 80 140 บาท
แล้วก็
ตัวนี้รับ
ถ้าต้นแบบนี้เท่าไหร่คะ
80 บาทเหมือนกัน
80 บาท
ราคาเดียวกัน
อันนี้ก็จะมีแต่ไซส์นี้ไซส์เดียวเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็ใหญ่เลยนู่น
ใหญ่เลยเท่าไหร่คะพี่อันนั้น
ตัวนั้น800
โอ้ พี่แล้ว อันนี้คืออะไรอ่ะ
ภูด่าง
ผู้ด่างยักษ์เหรอคะ
ใช่ครับ
โตขึ้นเขาจะฉีกไหมคะ
ก็เป็นครับใบก็จะชิดก็เริ่ม
กระถางเท่าไหร่คะ
ตัวนี้300
ใหญ่จริงใหญ่จังมากเลย
ใช่ครับ
อันนี้ล่ะคะพี่
ตัวนี้สิทธิพร
ถ้า
500
500อ๋อเดี๋ยวนะคะ น่ารักค่ะ เดี๋ยวมาอีกทีเดี๋ยวจะจ่ายสตังค์ก่อนนะคะเดี๋ยวหนูฝากไว้ก่อนนะคะพี่
ได้ครับ
ของหนูเท่าไหร่นะ80กับ
140 บาท
80กับ 60
60 140 บาท
140 บาท จึ๊บจึ๊บเดี๋ยวนะคะจ่ายตังค์แป๊บหนึ่งเรายังตามหาดาราไม่เจอนะคะเรามาเจอ อ้าวพี่อันนี้ พันธุ์อะไรอะคะ
แต่วิธีการสี เหลือง
อ๋อแต่ไม่ใช่อันนี้เนาะอันนี้มีแค่พันเดียวเนาะ
ไม่ใช่คนละตัว สีเดียวสีเดียวครับ
เดี๋ยวนะคะสักครู่นะคะ หันไป100 นึงก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งจ้ะนี่ค่ะ นี่นะคะเราก็มาได้เฟื่องฟ้า แปลกๆสวยๆอีกแล้วนะคะ ที่สำคัญนะคะดอกกินได้ด้วยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ50 บาท50 บาทนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปหา ต้นดาหลานะคะยังไม่เจอเลยนะคะ เราเอาถือไปเลยดีกว่านะคะเพราะว่าเราจะไม่เดินย้อนมาแล้ว ค่ะ
เดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้นะครับ
ค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูถือไปเลยค่ะหนูจะไปไอ้อะไรโครงการ22นะจะอยู่ตรงนู้นเนาะ
มันต้องถอยหลัง
เดี๋ยวหนูใส่ไปก่อน ปึ๊บโอเค ขอบคุณนะคะ เราก็ไปต่อนะคะ วันนี้เรามาตามหา ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ วันนี้เรามาตามหา ต้นดาหลานะคะเพื่อนๆ เพราะว่า เราดูคลิปของช่อง GY Ken นะคะ อยากจะได้มากเลยค่ะ โห อันนี้ก็จะมีแบบว่า ผักที่รับประทานได้นะคะเพื่อนๆ ฝั่งนู้นก็จะเป็นกระถางนะคะ เราไปตามหากันต่อค่ะ เดี๋ยวนะคะ โอเค เดินมาเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ ว้าว ต้นกระท่อมใหญ่มากเลยจ้าเพื่อนๆ กระท่อมกระถางนี้เท่าไหร่คะ
กระท่อมกระท่อมพี่โด
กระถางนี้
1,200จ้ะ 1,200จ้า
อ๋อ
ต้นใหญ่ก็มีนะคะสั่งได้ถ้าจะเอาอ่ะ มีพี่ดูได้ ต้นใหญ่ข้างใน
อ๋อ ต้นใหญ่เท่าไหร่คะ 5,000 และต้นนี้เท่าไหร่คะ
1,200
1,200เท่ากันเหรอ
จ้า
อ๋อ
สั่งได้พี่ อย่างเงี้ยสั่งใจเลยตอใหญ่ไม่ต้องกลัวตาย
ค่ะ อ๋อกะ
ไปนั่งซื้อเล็กๆต้นละ500-600เดี๋ยวมันก็ตายอย่างนั้นน่ะ
อ๋อ ใช่
มันทนน้ำ
ตายไปหลายต้นแล้ว
ได้ น้ำท่วมก็ไม่ตาย อันนั้น40พี่ พี่ต้นใหญ่มีข้างในอีกต้นนะ
อ๋อ
ต้น1,200อ่ะ
อ๋อ จ้ะจ้ะโอเค โอเค
อันนี้มันทนน้ำน้ำท่วมก็ไม่ตาย
อืม
เทียนพี่3 ต้น 100ใช่ป่ะจ๋า ใช่จ้า3 ต้น 100เทียนกุหลาบ
เกตเขามีสี่กระถางอันยักษ์
โอเคนะคะ เดี๋ยวเราเดินกันต่อนะคะ เราเจอต้น เมื่อกี้อะค่ะ ก็คือต้นกระท่อมนะคะ ปกติกระท่อมอะค่ะ ต้นหนึ่งที่เราซื้อไป600-700นะคะ กระท่อมนี่เป็นยานะคะ ก็ตายค่ะ แต่อันนี้ต้นละ1,200นะคะ ไม่น่าจะตายง่ายนะคะ เพราะว่าเขา เป็นต้นใหญ่เลย พวงชมพูกระถางนี้เท่าไหร่คะ อ๋อค่ะ นะคะ และเราก็กำลังตามหา
พี่หน่อยมาทำยากมากเลยนะ
นี่นะคะ ของเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ว่าเราก็ค่อนข้างมีเวลาจำกัดนะคะ อุ๊ย มะเดื่อฝรั่งนี่ต้นเท่าไหร่คะ มันทานผลได้เลยใช่ไหมคะ
ได้ครับผม
ที่หวานหวานปะคะ
ต้องให้มันดำๆหน่อยอะครับ
อ๋อ
แก่
อ๋อ คือพอแก่แล้วเราก็ทานเป็นผลไม้ใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับผมใช่
อืม โอเคเลย เดี๋ยวเดินกลับมานะคะ
ครับ
พี่คะโครงการ22อยู่ตรงไหน
22 21อยู่ฝั่งนู้นอ่ะ นู่นเลยไปหน่อยอะครับ
อ๋อค่ะ
เนี่ยป้ายโฆษณาเนี่ย
อ๋อค่ะค่ะขอบคุณนะคะ อ๋อ
ต้นมะเดื่อ
เดี๋ยวนะคะเอาปาฝากไว้ก่อนค่ะวนอีกรอบนึงนะคะ ยังไม่ถึงร้านเลย แป๊บนึงนะคะ อันนี้อัดคลิปอยู่ค่ะ เดี๋ยวป้าป่าวนมาอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่าอันนี้เราซื้อ เดินซื้อไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่า จะพยายามโอ้ยอันนี้ พุดด่างนะคะ สวยมากเลยค่ะโรสแมรี่ โพเจ็ดสีไซส์นี้เท่าไหร่คะ100 บาทค่ะเพื่อนๆ ใหญ่เลยนะคะเนี่ย สวยด้วย นุ้นเชอรี่แคะนะคะ เขาบอกว่าใกล้แล้วนะคะ ใกล้จะถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องกลับมาเอามะเดื่อฝรั่งนะคะ นี่ค่ะ นี่ 18,000สวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราต้องมา ตามหา โอ้โห ฝั่งนู้นค่ะเพื่อนๆค่ะ แอบแวบไปนิดนึง โอ้โห ใบใหญ่ ใบใหญ่ใบโตมากเลยค่ะ
เลยไปนิดนึง
นี่ค่ะ ใบใหญ่มาก สนใบเลื่อยนะคะ200
ได้อยู่จ้า
ยางอินเดียด่างนี่ต้นเท่าไหร่คะ
ตอนนี้ด่างนี้450ค่ะ ถ้าด่าง
450 ด่างอมชมพูด้วย
400
อ๋อ ค่ะค่ะ
ด่างขาวค่ะ
ค่ะ
ชมพูก็จะกลายเป็นขาวเขียว
อ๋อ ค่ะค่ะ
แล้วขึ้นมาแบบนี้จะเป็น ชมพู
แล้วไอ้ที่เขาเป็นแบบนี้เขาเป็นโรคอะไรอะคะ
อ๋อเป็นธรรมชาติค่ะ
อ๋อ เป็นธรรมชาติของเขา
ธรรมชาติของเขาอะค่ะใช่แต่เขาจะถวัดไปก็แตกยอดใหม่ขึ้นมา
เขาก็จะผลัดใบเนาะ อันนี้ใช่
หอเงินหอทอง
โอ้โห
1,500ค่ะ
1,500เหรอคะ
1,500ค่ะมีแล้วก็มีต้นเล็กมีด้านหน้าด้วยอะค่ะ
โอ้ต้นใหญ่มากเลยค่ะ
ต้นใหญ่
ตั้งแต่เราเห็นห่อเงินห่อทองมานะคะ
ค่ะจะใส่กระถางได้เลยค่ะ
ก็คือเห็นต้นนี้ค่ะ ใหญ่มากเลยเพื่อนๆดูมือนะคะ นี่ค่ะ ประมาณหลายฝ่ามือได้เลยนะคะ ต้นละ 1,500 บาทถือว่าไม่แพงนะคะเพื่อนๆ โห ข้างหลังก็มีนะคะ ใหญ่จริงค่ะ ใหญ่จริงๆ ใหญ่มากๆนะคะ เดี๋ยวเราเดินต่อไปตามภารกิจที่เราต้องการก่อนนะคะ เดี๋ยวเราต้องย้อนกลับมาอีกรอบนึงนะคะ เพราะเดี๋ยวจะไม่ถึง นะคะ ไม่ถึงร้านที่เราต้องการนะคะเพื่อนๆ นี่เห็นไหมคะชบาเมเปิลเขาก็ซื้อกันไปนะคะ ชบาเมเปิลช่วงนี้ก็ ขายดิบขายดีกันนะคะ เพราะว่าคนก็เริ่มรู้สรรพคุณแล้วนะคะว่าชบาเมเปิลอะค่ะเขามีสรรพคุณอะไรบ้างนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอโกนิมานะคะ Super Pink Super Pink นี่กระถางเท่าไหร่คะ120นะคะ ว้าว สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆ เบอร์มาร์กระถางเล็กนี่เท่าไหร่คะ 2,000 ใช่ไหมคะ มียอดแล้วนะคะ เบอร์มาร์กนะคะ 2,000 บาทนะคะ ยังไม่ถึงร้านที่เราต้องการอุ้ยเห็นแล้วจ้าเห็นแล้วดีใจมากเลยนะคะ ดีใจมากเลย เจอแล้วจ้า ร้านที่เราต้องการนะคะเพื่อนๆ อันนี้ให้ดูโอพันเทียก่อนนะคะ ว้าวมีดอกด้วยค่ะตอบูนี่กระถางเท่าไหร่คะ300โหดอกกำลังมาด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ
ถ้ากระถางเล็ก200
อ๋อค่ะค่ะกระถางเล็ก200กระถางใหญ่300ซึ่งราคาไม่แพงนะเพื่อนๆแล้วก็น้องกำลังมีดอกเลยนะคะเพื่อนๆ โอ้โห หนามแบบหนามโหดมากนะคะ พี่โอเพนเทียหนามโหดนี่เท่าไหร่คะ เนี่ยค่ะ250โห ราคาถูกค่ะเพื่อนๆ250อ่ะ แต่หนามเขาโหดมากเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเจอแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะดีใจมากเลย ดีใจมากเลยเจอแล้วจ้าเจอแล้ว สวัสดีค่ะ ดาราสีแดง
กี่ต้นครับ
ต้นละเท่าไหร่คะ
150ครับ
วันนั้นหนูโทรไป จำได้เปล่า <laughs> ที่ช่อง GYK นะคะ
อืม
เขามาทำอะไรนี้แล้วแบบหายากมากเลยอะค่ะดาราเนี่ย ก็เลยเจอแล้วนะคะเพื่อนๆวันนี้เราจบภารกิจที่ ร้านนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเราจะตามกลับไปซื้อต้นต่างๆนะคะ อันนี้เรียกว่าต้นอะไรคะพี่ อะไรนะคะ
ซี่พิง
ขอ
เซ็กซี่เซ็กซี่ค่ะเซ็กซี่พิงค์
เซ็กซี่พิงค์150เหมือนกันใช่ไหมคะ
เท่ากันค่ะเท่ากัน150ทุกต้นเลยค่ะ
150 บาททุกต้นเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วสีแดงนี่ล่ะคะ
ชื่ออะไรคะสีแดง ฮะ
บิ๊กบัต
นิกบัต
บิ๊ก
พริ
บิ๊กบิ๊ก
กหมูใช่ไหมพี่
บอใบสลี
อะไรนะคะ
บอใบสลีดอเด็ก
บิ๊กบัต
บอบายไม้สระอีดอเด็ก แล้วก็บัตร <laughs> แต่ว่าเราแบบอันนี้หนูเอาอันนี้ต้นหนึ่งนี่มีดอกแบบ2ช่อเลยเขาดอกช่อเขาจะอยู่นานไหมคะพี่
งานครับ
ชื่ออะไรนะคะขออีกที
เซ็กซี่พิง
เซ็กซี่นะคะเซ็กซี่เราต้องจำไว้ว่าเซ็กซี่พิงค์ดอกเขาจะอยู่อีกนานไหมคะพี่
นานครับ
โอเคค่ะ แล้วก็อันนี้ต้นอะไรคะพี่
ขิงแดงครับ
ขิงแดง หนูเอา เดี๋ยวนะ ตึงตึงตึงโอ้ย ตึงตึงนี่นะคะ ภารกิจเราก็เจอแล้วนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ที่พี่ตัดแบบนี้ค่ะ แล้วเวลาหนูเอาไปปลูกอ่ะเขาก็จะมีดอกขึ้นมาใช่ไหมคะพี่
ครับ
ดอกนี่เขาจะอยู่ได้กี่วันนะคะ
เป็นอาทิตย์ครับ
เป็นอาทิตย์เลย
ครับ
แล้วหนูเอาไปหนูต้องตัด สั้นๆไหม
ตัดครับไม่ตัดก็ได้ครับ ปลูกแบบนี้ก็ได้
อ๋อแล้วถ้าตามปกติอะค่ะ เวลาจะปลูกอะต้องตัดไหมคะ
ไม่ครับ
อ๋อไม่ต้องก็คือเราลงปลูกแบบนี้ได้เลยใช่ไหมคะ ค่ะ พี่เขามาจากปราจีนบุรีเลยนะคะเพื่อนๆก็ต้องขอบคุณช่อง GYKen นะคะ เพราะว่าเขาก็จะมาถามเบอร์นะคะ ถามราคาเราก็จะมาถูกไม่งั้นเราก็จะมาไม่ถูกนะคะ เขาก็จะบอกเลยว่าอยู่ตรงข้ามโครงการ 22 นะคะสำหรับคนที่ไม่เคยมานะคะ คนที่อยากได้นะคะ ต้นดาหลาค่ะ มันเป็นยาด้วยนะคะ เพื่อนๆทานได้ทั้งดอกทั้งเง่าเลยค่ะ เราก็เลยมาตามหานะคะ ภารกิจของเราวันนี้นะคะ เพื่อนๆพี่จ๋า พี่ชื่
ประสิทธิ์ครับ
อพี่ประสิทธิ์บอกเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ
ครับ 087
087 ค่ะ
0168
0168
378
378 นะคะ จะมาขายทุกวัน
อังคารพุธครับ
อังคารกับพุธเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆสำหรับต้นไม้แบบนี้ที่ไม่ได้มีขายทั่วไปนะคะแล้วก็เป็นต้นไม้ที่หายากมากด้วยนะคะ ตามหากันมานะคะ เพื่อนๆ วันนี้เราก็จะจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ดอกไม้แบบเรานะคะ ก็มาที่โครงการตรงข้ามโครงการ 22 นะคะ ตามเบอร์โทรที่พี่ประสิทธิ์บอกไว้นะคะ วันนี้มีนา Channel ลากันไปก่อนนะคะ กับคลิปตามหาดอกดาหลาค่ะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ